ครอบครัวยากจน ดิ้นรนตั้งแต่อายุ สิบสาม ชีวิตปัจจุบันวันดี คำเอี่ยม ฮีโร่โอลิมปิกสองสมัยติดยศบนบ่ารับใช้ชาติอยู่ชายแดน กว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาหญิงไทยคนแรกที่ได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์สองสมัยอย่างเป็นทางการ แบ๋นวันดี คำเอี่ยม นักยกเหล็กสาวไทยรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัม ต้องใช้เวลารอนานกว่า เก้า ปี หลังจากที่เธอเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์สองสมัยเมื่อปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ และปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ย้อนกลับไปในโอลิมปิกเกมส์ สองพันสี่ วันดีเข้าร่วมการชิงชัยเป็นครั้งแรก และสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแดงแรกของตัวเองได้สำเร็จ เมื่อ เก้า ปีที่แล้วเราทำพลาดไปแล้ว ทำให้พี่น้องชาวไทยต้องผิดหวังด้วยการคว้าได้แค่อันดับสี่ แต่เวลาผ่าน เก้า ปี เราก็ได้เหรียญรางวัลนี้กลับมา ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้พี่น้องชาวไทยมีความสุข สำหรับวันดี คำเอี่ยม เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ เป็นลูกคนที่สองในบรรดาพี่น้องทั้งหมด สาม คน ในครอบครัวยากจน โดยแบนเริ่มต้นเส้นทางชีวิตนักกีฬาตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี หลังจากนั้นวันดีได้พัฒนาตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย และก้าวไปคว้าแชมป์รายการระดับนานาชาติต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองชิงแชมป์โลก เหรียญทองชิงแชมป์เอเชีย กีฬามหาวิทยาลัยโลก รวมทั้งผลงานอันยิ่งใหญ่กับการคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมส์ สองพันสี่ ก่อนโชคดีกลายเป็นนักกีฬาหญิงไทยคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกมได้สองสมัยติดต่อกัน จากการถูกเลื่อนขึ้นมารับเหรียญทองแดงในโอลิมปิกเกมส์ สองพันแปด รู้สึกดีใจค่ะ ที่คว้าเหรียญทองแดงนี้ได้ หลังผ่านมากว่า เก้า ปีแล้ว พอตั้งแต่เราลงจากเวทีแข่งขัน เราก็รู้แล้วว่าเราได้อันดับเท่าไหร่ และก็คิดว่าเราคงไม่มีความหวังคว้าเหรียญรางวัลมาคล้องคอแบบนี้อีก ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เหรียญโอลิมปิกเกมส์ สองพันแปด และทำให้พี่น้องชาวไทยได้มีความสุขอีกครั้ง แม้จะผ่านเวลามากว่า เก้า ปี แต่ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เหรียญนี้ที่เราทุ่มเทเต็มที่กับการลงแข่งขันครั้งนั้น ซึ่งเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของตัวเองด้วย นักกีฬาสาวไทยที่คว้าเหรียญโอลิมปิกเกมส์สองสมัยเก่า สำหรับในปัจจุบันนี้ วันดี คำเอี่ยมได้ผันตัวเองเป็นผู้ฝึกสอนกีฬายกน้ำหนัก อยู่ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเธอได้ทุ่มเทความพยายามเต็มที่ในการสร้างนักกีฬายกน้ำหนักเยาวชนขึ้นมา ซึ่งผลผลิตของเธอก็เริ่มก้าวขึ้นมาสร้างชื่อได้แล้วด้วยการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรระนองเกม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา รวมทั้งยังมีนักกีฬาที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไปแล้วเช่นกัน ต่อไปนี้จะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนที่ดี และก็จะส่งเสริมรุ่นน้องนักกีฬา รวมทั้งลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จเหมือนเราให้ได้ค่ะ แบ๋นวันดี คำเอี่ยม เพิ่งประสบความสำเร็จตามความฝันสูงสุดได้แล้ว โดยหลังจากนี้เธอกำลังมีความมุ่งมั่นในการสานต่อความฝันของเหล่านักกีฬาเยาวชนรุ่นใหม่ ให้ก้าวเดินตามรอยความสำเร็จไปสู่โอลิมปิกเกมในอนาคต